สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหน้าบ้าน อีสานแซ่บๆ จะพาทำแกงเห็ดระโงก เห็ดระโงก เธอเอามาแต่ไสเนาะค่ะ คุณยายส่งมาให้เนาะ แขเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ โอ้ย ภาษาไทยตกร่องอีกแล้ว <laughs> แผ่นเสียงแขตกร่องอีกแล้วค่ะ แขเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ใส่พริก ผงนัว แล้วก็ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ พริกนี่ก็จะมีหอมแดง แล้วก็ตะไคร้ตำไปด้วยนะคะ แกงบ่ยากเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดระโงกเพิ่นสุกมาแล้วเนาะ โอ้ย ยั่วอีหลี ปิดท้ายด้วยผักอีตู่กับใบมะขามอ่อนเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีผักติ้วแล้วเนาะ หอมมาก หอมขนาดเลย